เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าสีไหนมันเหมาะกับเรา สีไหนมันไม่เหมาะกับเรา คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟัง คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเลือกสีนะครับว่าสีไหนมันถูกโฉลกกับเรา แล้วก็สีไหนไม่ถูกโฉลกกับเรานะครับ ก็ศาสตร์ในการเลือกสีเนี่ยมันก็มีอยู่หลายศาสตร์ แต่ศาสตร์ที่เขานิยมใช้ก็คือใช้วันเกิดนะครับ ก็คือใช้วันที่เราเกิดวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยไปใช้ในการเลือกสี ส่วนอีกศาสตร์หนึ่งก็คือใช้ฮวงจุ้ยในการเลือกสีก็คือใช้ปีนักษัตริย์นะครับ เช่นธาตุน้ำนะถ้าทิศเหนือธาตุน้ำเนี่ยต้องสีอะไรสีดำนะครับในการเลือกสี แล้วก็มีสีทองในการส่งเสริมอะไรเงี้ย ทีนี้ คลิปเนี้ยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการง่ายๆในการเลือกสีโดยโดยใช้พลังของวันเกิดของเรานะครับ วันเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ใช่ไหมอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับมีทั้งหมดแปดวันอ่าทำไมถึงแปดวันก็รวมพุธกลางคืนอีกวันหนึ่งนะครับทีนี้ก็มาดูกันนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยผมแทนด้วยเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งแทนเป็นสีแดงนะวันอาทิตย์สีแดงทุกคนรู้อยู่แล้วนะเป็นสีธรรมชาติใช่ปะ วันจันทร์เป็นเลขสองนะครับ วันจันทร์เลขสองตัวแทนมันคือสีเหลืองกับสีขาว นะจำดีๆนะ วันจันทร์เลขสองสีเหลืองสีขาววัน อ่าวันอังคาร เลขสามตัวแทนของมันคือสีชมพู นะครับแล้วก็ วันพุธเลขสี่ตัวแทนของมันคือสีเขียว นะครับ วันพฤหัสเลขห้าตัวแทนของมันคือสีส้มหรือว่าสีเหลืองแก่ๆนะครับ แล้วก็วันศุกร์ วันศุกร์ตัวแทนของมันคือ อ่าเลขหกนะครับก็คือสีฟ้าสีน้ำเงิน แม่บทของมันคือสีฟ้าสีสีน้ำเงินหรือว่าสีที่ใกล้เคียง นะ แล้วก็สีกรมธาตุด้วยนะแล้วก็วันเสาร์คือสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็วัน วันพุธกลางคืนก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นของวันพุธ ถึงเช้าเขาเรียกว่าพุธกลางคืนนะครับก็คือสีเทา สีเทาหรือสีตะกั่วสีควันบุหรี่นะครับมันก็เป็นสีนี้ นะครับทีเนี้ยไอ้แม่บททั้งแปดวันเนี่ย ผมจะมาเขียนในตารางที่ชื่อว่าทักษาหรือทักษิณาก็คือการวนขวาซึ่งตารางเนี้ยมันก็เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ที่เราคุ้นชินนะเป็นรูปตารางที่มีสามารถใส่ไปทั้งหมดเก้าช่องนะครับผมจะวาดให้นะก็เป็นตารางนี้แล้วเราก็เขียนเลขพวกนี้ใส่ไปหนึ่งนะสอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หกนะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะแล้วเลขเก้าหายไปไหนไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่าเดี๋ยวมันยาวนะทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูก็คือเลขหนึ่งเนี่ยมันคือมันคือดาวอาทิตย์นะตัวแทนของอาทิตย์คือสีแดง นะครับเลขสองคือดาวจันทร์นะดาวจันทร์ก็คือวันจันทร์น่ะ วันจันทร์ก็คือตัวแทนมันก็คือสีเหลืองกับทองนะครับแล้วก็เลขสามก็คือชมพูอ่าดาวอังคารก็คือสีชมพูเลขสี่วันพุธสีเขียวเลขเลขเจ็ดก็คือวันวันเสาร์ เลขห้าคือสี อ่าวันพฤหัสสีส้มแล้วก็เลขแปดก็คือดาวพุธกลางคืน ก็คือวันพุธคืนแล้วก็เลขหกก็คือดาวศุกร์อันนี้คือตารางมาตรฐานของทักษะนะใช้ในการเลือกสีทีนี้ เวลาเราจะเลือกสีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอ่า ภพภพภพภูมิของมัน ภูมิภูมิของดาวแต่ละดวงเนี่ยมันก็จะมีภูมิของมันนะซึ่ง มันจะมีทั้งหมดแปด แปดภูมิของมันนะครับผมเรียกเป็นภูมิแล้วกันเนาะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะก็คือภูมิแรกคือเขาเรียกว่าภูมิบริวารนะ บริวารก็คือการโคจรของมันก็คือมีตัวแรกคือบริวาร บริวารคือตัวตั้งต้นนะครับตัวตั้งต้นบริวารแล้วก็ อายุ นะ เดช สี นะเดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ มูละ แล้วก็อุตสาหะมนตรีแล้วก็กาลี อ่ะผิดจุดมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ บริวารความหมายของบริวารเนี่ยคือ การ การมาโคจรรอบๆการมาอยู่ด้วยนะบริวารคือจุดเริ่มต้นนะ อายุ อายุคืออายุก็ย่อมาจากอายุแหละคือความเป็นอยู่ นะคือความเป็นอยู่คือสุขภาพนะอายุ นะครับ เดช คืออำนาจบารมี นะอำนาจบารมี สี คือความร่ำรวยเงินทองชื่อก็บอกแล้วว่าสีใช่ป่ะ อ่ามูละคือความมั่นคง อุตสาหะ คือความขยันคือความ เหนื่อยยาก นะ อุตสาหะความขยันความเหนื่อยยากแล้วก็ มนตรีคือการช่วยเหลือ แล้วก็กาลีกาลีก็ชื่ออยู่ชื่อบอกอยู่แล้วว่ากาลกินีก็คือกาลีก็คือไม่ดีนะครับไม่ดีนะ เวลาเราโคจรไปเนี่ยมันจะเริ่มที่บริวารนะวิธีการโคจรของดวงดาวเนี่ยอันนี้ผมพูดว่าโคจรนะไม่รู้ว่าศัพท์จริงๆเขาพูดว่าอะไรนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะใช้สัตเลขดูตลอดนะสัตเลขเก้าฐานสิบสองฐานเนี่ยดูตลอดทีเนี้ยก็ เวลาเราโคจรเนี่ยเราเกิดวันไหนให้เราเริ่มต้นโคจรที่ดาวดวงนั้นนะครับอย่างเช่น
ก็เวลาเราโคจรนะฮะเราก็ เขียนขึ้นมาก่อนนะครับเป็นตารางนี้นะ เนี่ยตารางเนี้ยนะครับเหมือนเหมือนกับที่ ผมโชว์ให้ดูนะครับแล้วก็ เขียนเลขไปไอ้หนึ่งเนี่ยมันคือ เลขอาทิตย์ก็คือวันอาทิตย์นั่นแหละนะครับ สองก็คือวันจันทร์ สามคืออังคาร สี่วันพุธ เจ็ดนะครับก็คือเลขวันเสาร์ แล้วก็ห้าก็คือดาว พฤหัส แล้วก็ แปดตรงนี้คือวัน ราหูก็คือพุธกลางคืนแล้วก็หกก็คือดาวศุกร์นะครับ เวลาโคจรเราต้องรู้ว่าสีประจำประจำเลขคืออะไรอันนี้แดงถูกปะ อันนี้ ขาวเหลืองถูกปะ อันนี้ชมพูนะอันนี้เขียว นะครับอันนี้ ม่วงอันนี้ส้มนะครับอันนี้เทา อันนี้ฟ้านะพอเรารู้งี้ปุ๊บเนี่ย เราก็มาโคจรโดยการโดยการใช้ปากกานะครับปากกาสมมติว่าเราเกิดวันจันทร์นะผมเกิดวันจันทร์ผมก็จะวงที่เป็น บริวารก่อน เป็นบริวารตัวแรกนะครับแล้วก็ผมจะก็จะโคจรไป อายุอันนี้เป็นอายุ อายุ อายุ ตัวนี้กลายกลายเป็นเดท เดท สี นะตัวนี้กลายเป็นสีให้เป็นสี สีอ่าสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ อันสีปุ๊บมูละ มันจะโคจรไปตามตามภพภพภูมิมันนะครับบริวารอายุเดชสีมูละ อุตสาหะ มนตรี แล้วก็กาลีก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันจะครบแปดตัวพอดีนะครับกาลีฉะนั้น เวลาเพื่อนๆอยากรู้ว่าอย่างที่ผมเกิดวันจันทร์ใช่ไหม สีที่ผมจะใช้ได้ก็คือสี สีม่วง ดีถูกปะ สีดำ ดี หรือสีที่สีที่เป็นเดทก็คือตัวนี้ สีเขียวได้ไหมได้เดท ดี สีเขียว ส่งผลเรื่องอะไรสีเขียวส่งผลเรื่องอำนาจบารมีถ้าเราใช้รถสีก็ใช้รถสีเขียวใช้ของก็ใช้สีเขียว เพราะว่าสีเขียวเป็นตัวส่งเสริมอำนาจบารมี หรือสีสีม่วงสีดำฉะนั้นซื้อรถก็ซื้อสีดำจะส่งเสริมเรื่องอำนาจบารมีกับคนวันจันทร์นะครับ แต่ในขณะเดียวกันสีที่ห้ามใช้ก็คืออะไร สีแดง ห้าม ห้ามใช้สีแดง คนเกิดวันจันทร์ห้ามใช้สีแดงนะครับแล้วก็สีฟ้าเป็นมนตรีก็คือการช่วยเหลือก็ใช้ได้ และสีที่ห้ามใช้คือสีอะไรสีเทา สีเทาห้ามใช้นะครับเพราะว่าสีเทาเป็นตัวแทนของดาว ราหู นะพอเข้าใจไหมครับ อ่ะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับเนี่ยอันนี้คือสีใช้ได้สีเขียวได้ สีม่วงดำได้สี ฟ้าได้แต่สีแดงห้ามใช้สีเทาห้ามใช้นะครับ อ่ะยกตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ตัวอย่างอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเราก็วาดเหมือนเดิมแหละสมมติแต่ว่าวันมันเปลี่ยนนะครับวันมันเปลี่ยน นะ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดห้าแปดหกนะครับสมมุติเกิดวันอะไรอะ สมมุติเกิดวันวันเสาร์อ่าวันวัน วันอาทิตย์ละกันวันอาทิตย์ก็ย่อมาหนึ่ง บริวารเริ่มตรงนี้บริวาร แล้วก็อันนี้เป็นอายุ อันนี้เป็นเดท อันนี้เป็นสีแทน อันนี้เป็นมูละ อันนี้เป็นอุตสาหะ คือต้องไปท่องนะบริวารอายุเด็กสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลี มนตรี กาลีฉะนั้นผมเกิดวันอาทิตย์ใช่ปะ เนี่ย ผมเกิดวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ย แสดงว่าสีที่เป็นมงคลกับผมเนี่ยก็คือสีเขียว เพราะว่าดาว พุธเนี่ยสีเขียว สีเขียวนะครับ สีชมพู นะ ชมพูเป็นเดชไงตัวนี้อันนี้เป็นสีอันนี้เป็นเดช ใช้ได้สีชมพู แต่สีที่ห้ามใช้คืออะไรสีแดงได้ไหมแดงได้เพราะว่าเป็นบริวารตัวเองแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรมากมาย สีที่ห้ามใช้คืออะไรสีฟ้าเพราะว่าสีฟ้ากาลี ฟ้า คลาม กาลีห้ามใช้ สีอะไรอะไรห้ามใช้อีกอุตสาหะห้ามใช้ตัวนี้ก็คือสี ส้ม ห้ามใช้ฉะนั้นผมเกิดวันอาทิตย์สีที่ใช้ได้คือชมพูเขียว แล้วก็สีเทา ใช้ได้ สีมูลาจะได้ไหมได้แต่สีห้ามใช้คือฟ้าครามห้ามใช้ โอเคไหม พอเข้าใจไหมครับสรุปคือสีที่ใช้ได้คือชมพูเขียวแล้วก็ สีเทาได้สีห้ามใช้คือสี ฟ้ากับสีส้มนะครับอ่ะอาจจะงงลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ทำตามได้นะทำตามได้นะครับก็เหมือนกันแล้วก็ว่าขึ้นมา ดูว่าเราเกิดวันอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หกตารางทักษะเนี่ยเป็นตารางที่ฟิกนะเราก็ คิดอย่างนี้เลยแต่ตารางฮวงจุ้ยมันอีกแบบอีกแบบหนึ่งนะคนละอย่างกันตารางฮวงจุ้ยมันมันมันจะเริ่มเริ่มจากอ่า เริ่มจากห้าขึ้นมาแล้วก็วนไปตามดาวมันว่าดาวอะไรนะครับอ่าตารางทักษะคือนี้ อ่าอันนี้เราสมมุติว่าเราเกิดวันพฤหัสเราก็วง วงที่วันพฤหัส นะแล้วก็บริวาร แล้วก็วนทางนี้ อายุ เดช สีนี่คือสี มูละ อุสาหะ มนตรี กาลีอ่ะ ฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสตัวที่ ใช้ได้คือสีแดง สีแดงดี อ่าสีฟ้าดี สีเทาได้ไหมเทาได้ เนี่ยได้หมดเลย สีที่ห้ามใช้คือ ชมพูห้ามใช้ แล้วก็กาลีนี่สี ม่วง ดำห้ามใช้ พอเข้าใจไหมครับ แดงได้ฟ้าได้แดงดีฟ้าดีเพราะว่าแดงเป็นสีบริวารอายุเดชสี มูลอุตสาหะอุตสาหะไม่ควรใช้มนตรีก็ดีสีเขียว ใช้ได้นะครับ พอเข้าใจไหมฮะ มันไม่ยากเนาะเราจะได้รู้ไงว่าเราเหมาะกับสีอะไรนะครับ เราก็เหมาะสีอะไรนะครับ
เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าที่ที่เขา บอกบอกมากันว่า อ่าคนเกิดวันจันทร์สีเขียวดีนะสีม่วงดีนะสีดำดีนะ หรือว่าสีฟ้าดีนะเพราะมันเป็นมนตรีเป็นช่วยเหลือ ฉะนั้นเวลาเราไปเลือกรถยนต์ เลือกกระเป๋าตังค์เลือกชุดเลือกสีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับสีพวกเนี้ย เราก็จะรู้รู้แล้วว่าสีพวกนี้มันถูกโฉลกกับเราหรือเปล่าก็เลือกที่เป็นเดทกับสี นะครับที่มันเป็นเดทกับสีที่มันส่งเสริมเรานะครับ นะพอเข้าใจไหมฮะ พอเข้าใจไหมไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะจะได้อันนี้เป็นบทเกี่ยวกับเลือกสีนะครับ ผมก็สรุปมาให้ว่าคนที่ คนที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับ สีที่ห้ามก็คือสีฟ้าน้ำเงิน สีที่เหมาะกับการใช้ก็คือสีเขียว สีชมพู นะสีเขียวสีชมพู สีเทาก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไล่ไปนะครับ พอเข้าใจไหมไม่ยากเนาะ ก็ลองไปทบทวนดูนะครับถ้าเข้าใจบทนี้แล้วเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้คลิปดูดีว่า สีที่เหมาะกับคุณอะ สีอะไร แล้วคุณควรใช้สีอะไรนะครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับเกี่ยวกับเรื่องต่อไป